พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นงัวกินต้นกล้วยมาเบิ่งเด้อจ้า ว่าทำไมมันถึงกินมันเป็นหยังคือกินเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกิน บางคนอาจสิเลี้ยงงัวอยู่คือแม่นั้นอาจสิ กำลังงัวอดหญ้าวัวไม่มีหญ้ากิน มาเบิ่งเทคนิควิธีการเด้อพี่น้องว่าเฮ็ดแบบใดมันจั่งสิกินให้ ตามแม่นันมาเลยนะคะ มีขั้นตอนมีเทคนิควิธีการต่างๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแม่นันก็ไม่ได้ทำมาแค่ วันสองวันหรือว่าเพิ่งจะลงมือทำ เฮ็ดมาหลายปีแล้วจ้าเลี้ยงมาหลายสิบปีแล้วเนาะ เทคนิคบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะเทคนิคไม่ยากเลย เรามีต้นกล้วยเยอะๆงัวเฮาอดหญ้าพี่น้องงัวบ่มีหญ้าหรือว่าหญ้าไม่เพียงพอ อ่าต้นกล้วยที่ว่าแม่นั้นฟันให้กินอยู่มื้อนี้ ก็เป็นต้นกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะเนาะ เขาสิกินหมดเนาะพี่น้องกล้วยน้ำว้าก็มีประโยชน์มากมายเนาะ ใบเขาก็สามารถไปเฮ็ดขนมได้ ผลสุกลูกของเขาก็กินได้ ลูกดิบก็เป็นยาเนาะพี่น้อง เป็นยาสมุนไพรพร้อม ต้นของเขาเขาก็ฟันมาให้งัวกินเนาะหลังจากที่ว่า มาฟันต้นกล้วยไปบ่มนะคะ ต้นมันเราก็ไม่ทิ้งเขาก็มาฟันให้งัวเขากินเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเออย้านงัวบ่กินลองลองเบิ่งเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดแล้วมันบ่กิน มันเป็นหยังมันจั่งบ่กิน ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ โรยเกลือนะคะ เอานะเอาเอาน้ำใส่บัว แล้วก็เอาเกลือจักกำหนึ่งลงไปละลายคนให้มันละลายในน้ำบัว แล้วก็ เรามาเทรดราดอ่าบน ต้นกล้วยที่เราสับไว้ในรางอาหารที่เราสิให้งัวเรากินน่ะพี่น้อง ราดลงไปเลย อ่าถ้าว่าเฮ็ดแล้ว เขายังไม่กินอีก มีอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่นันมีอีกหนึ่งสูตรที่จะแนะนำเนาะ กากน้ำตาลนะคะ รู้จักกากน้ำตาลไหม กากน้ำตาลนี่ก็ มันก็สิเหนียวเหนียวเนาะพี่น้องเหนียวเหนียวหนืดหนืด เขาก็เอามาใส่บัวใส่น้ำคือเก่าล่ะพี่น้อง คนให้มันละลายเหมือนเดิมมันแหละ แล้วเราก็ลดลาดลงไป อันนั้นกินเมิดแห่งกินดีพี่น้อง ดูดหัวน้ำกากน้ำตาล อ่าแต่เราอย่าให้กินเยอะนะคะ กากน้ำตาลให้วัวกินเยอะไม่ดีวัวตัวเมียอาจจะเป็นหมันได้เนาะ มันเฮ็ดให้อ้วนก็จริงแหละ แต่ว่างัวอาจสิเป็นหมันได้เนาะพี่น้อง อย่าให้กินบ่อยๆ อย่าให้กินนานๆ อย่าให้กินประจำนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสูตรของแม่นั้นว่าจะได้ผลไหม ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งเนาะจ้ะ หน้าแล้งอ่าหญ้าอาจจะไม่เพียงพอ เราก็ปลูกนะในสวนเราก็ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งปลูกไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ แต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งบัดนี้ก็ หญ้าก็งามบ่บ่ค่อยงามปานใดเนาะฝนก็บ่ตกมันก็แล้ง มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ทันงัวกินเนาะอ่าเราก็จะมีอาหารเสริมก็คือฟางเนาะพี่น้องเนาะ มีฟางด้วย ฟางก็จะเหลือประมาณนี้เดี๋ยวหมดเราก็สั่งใหม่เนาะ ฟางอยู่ภาคใต้นี่ก็ตกไปก้อนละแปดสิบห้าบาทเด้อพี่น้องก็สิแพงแน่อยู่ จะบริโภคของแพงนิดนึงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ภาคอีสานเนาะแม่นันอยู่จังหวัดระนองเนาะ อ่ะลูกเล็กเด็กแดงก็กินหมดได้พี่น้องประมาณนี้นะคะ อ่ะลองไปทำสูตรแม่นันดูนะคะ ใครที่มีต้นกล้วยเยอะๆช่วงนี้อ่าหญ้าไม่พอให้วัวกิน ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ลองเฮ็ดดูตามสูตรแม่นันดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ